ต่อไปเป็นปฏิโลมฌาน ยังอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สันนิษฐานธรรมาไม่เคยเกิด ระดับธรรมา เวลาเกิดจะเกิดได้ทุกภูมิ ยกเว้นสุทธาวาสภูมิ ซึ่งก็จะเหมือนกับอายตนะอื่นๆ ในการสองปุคโลก็จะไม่เกิดในสุทธาวาสภูมิเช่นกัน ดังนั้นเวลาธรรมาไม่เคยเกิดเนี่ยก็จะมีอยู่ภูมิเดียว ก็คือสุทธาวาสภูมิห้า และ ถ้าระดับธรรมาไม่เคยเกิดหรือเกิดไม่ได้ อายตนะอื่นๆที่จับคู่กับธรรมามาเป็นสังสยะ กับธรรมาแบบนี้เนี่ย ก็จะไม่มีอายตนะไหนที่จะกล้าเกิด ในขณะที่ธรรมา ไม่เกิดเนี่ยไม่ได้ นั่นหมายความว่า ถ้าสันนิษฐานเป็นธรรมาเป็นปัจจนิกแบบนี้นะเป็นปัจจนิกของธรรมาแบบนี้ ในหมวดแรกก็จะไม่มีองค์ธรรม เมื่อ หมวดแรกไม่มีองค์ธรรมก็เป็นองค์ธรรมของหมวดหลังหมวดเดียว ตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ ซึ่งองค์ธรรมก็จะเหมือนกับสันนิษฐานทุกประการครบถ้วนบริบูรณ์หมดเลย นะลักษณะนี้ ให้เราสังเกตไปนะคู่ไหนที่ วิสัชนาว่าอามันตาเนี่ย ก็หมายความว่า สังสยะ ไม่มีองค์ธรรมที่เป็นเสียงแตก นะมีแต่เสียง เหมือน เหมือนสันนิษฐาน ส่วนองค์ธรรมอันนี้เราก็เพิ่งเจอมาในคู่ที่แล้ว หมดหลังเนี่ยมันจะเหมือนกันในในเดียวกัน นะเราก็อ่านเลยเพราะว่าเจอมาแล้ว ยัสสะวาปนะยัตถะธัมมายตนังโนปัจฉิทธะ ตัสสะตัตถะคานายตนังโนปัจฉิทธาติ หรือว่าธรรมายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ฆานายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา อามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ อนาคามิผลบุคคลหนึ่ง อรหัตผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิ กับสุทธาวาสภูมิห้า